สบายดีวันสุขทุกคนเลยวันนี้มาพบกับ Khaenna นะครับโหทุกคนหายหน้าหายตาไปนานนะ ซึ่งว่าวันนี้ Khaenna ก็จะมาเบสโคนะครับเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตที่ใหญ่
โอ้แบ็ค โคแบ็คโค
เบสโคโอ้ sorry sorry นะ
เออ
อ่า เราจะมาซื้อของใช้ที่จำเป็นนะครับ และเราก็จะมาดูราคากันนะครับว่า โอ้โห ว่ามันจะแพงหรือว่าจะถูกนะ เราต้องเข้าไปดูด้วยตัวเองครับทุกคนไป
เออวันนี้พาข้าวเหนียวมาไหมเออรอข้าวเหนียวรอเลย
รอนะ รอแต่สู้ Khaenna ไม่ได้นะแคนน่ารอกว่า
เออเอาเอาไป
ไปแล้วครับทุกคน
ไปเลยไปเลยไปดูของโอ้โหแว่นตาสงสัยอันนี้เครื่องมันสิแพงเอาเอาซาตัวนี้เอาเอาตัว
ไปเลย
ตัวใหญ่ตัวน้อยก็ได้ตัวน้อยก็ได้อืมตัวน้อยเนี่ยโอ้โหดูดีมากเลย
ตัวน้อยตัวเนี้ย วิว
หูหูนี่เสื้อผมเอง <laughs> โอ้ของใช้จำนวนมากนะครับนี่เป็นยังยาแบบยาพื้นเมือง
เบิ่งยากินอีพ่ออีแม่
อีพ่อยาอีพ่ออีแม่กินยาอะไรอะยาดีกระเพาะเนาะ
นี่นะทุกคน
อ่าดูราคากันราคาก็
สาวห้า
สามห้าพันกีบเอาไหมไปให้เรารอดหนึ่งไหม
อะไรแล้วนะ
เออ
มันมีแบบ
เห็นนะเป็นอะไรเข้ามาแล้วเป็นอะไร
โอ้เย็นตากแอร์เย็นมากทุกคน
เย็นเหรอ <laughs> เย็นมากแล้ว
แต่แต่
วันนี้จะซื้อวันนี้จะซื้ออะไร
อ่ายาสียาสีฟัน
ยาสีฟันใกล้หมดแล้ว
ไปแล้ว มันจะมันหมดแล้วนะผม
หมดแล้ว
ผมผมขูดนะทุกคนผมคีบแบบเอาอันไม้สีฟันนะแบบรีดออกมาจนหมดเลย
โอ้โห <laughs> ลำบากมากเนาะพามาซื้อเลยอะ
นี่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 โอ้มามามาเรามาดูราคาที่ประเทศลาวกันที่แบบ
ไม่เออยาสีฟันเนาะ
อันนี้ก็แบบอ่าเป็น
โอ้โหสาวเก้าพันเนาะ
อ่านี่เป็น
อันนี้เป็นสองหมื่นเก้าพันกีบ
อ่ามันของญี่ปุ่นหมดเลยของญี่ปุ่น
ของ ของจีน
แล้วเรามา
เออมีของไทยของไทย
หาของไทย นี่
ยาสีฟันคอเกตนะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยจะเอาซอ
เอาเอาเอาซอส
ซอ
ซอส
แต่ว่าเซนสิเอาเซนเซนได้ป่ะเพราะมันมันช่วยเหือกเลยเพราะว่าค่อยเห็น
อ๋อ โอ้ราคาแพงมากอย่างนี้เอา
สาม สามสามสิบเก้าพัน
เอาตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ สี่สิบเก้าพันกีบ
อันนี้ให้ซอตัวนี้สามสิบห้าพัน
โอ้โหสามสิบห้าพันกีบครับ อืมเยอะ
อ่ะเอาตัวถูกเพราะว่า
เอาตัวถูกอ่า
เก้าพันกีบแล้วทุกคนไปแล้วไปสองอย่างแล้ว
ซื้อแฟบซื้อสบู่อหย่างก็แพงนะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวน้ำยาปะพนุ่มเดี๋ยว
ส่วนส่วนแฟบ น้ำยาปัดผ้านุ่มนะครับอ่ะอ่ะอ่ะเรียกอะไรเขาเอิ้นดาวนี่บ่
ดาวนี้แต่ว่าค่อยจะเอาอัน แต่ว่าให้ ไปไป เปิดเลยแนะนำ
นี่นะทุกคนน้ำมันพืชนะครับขวดสี่สิบพันกีบนะครับ และตอนนี้ก็เป็นแปดสิบห้าพันกีบนั่นเองครับแปดหมื่นห้าพันกีบ โอ้แพงมากแพงมากนะครับทุกคน เป็นโซนน้ำมันพืชนะครับ ถือว่าแพงนะครับแต่ก่อนนะครับป่องอ่าแต่ก่อนนะครับน้ำมันพืชตัวนี้จะเป็นสิบอ่าหนึ่งหมื่นนะครับตอนนี้เพิ่มเป็นสี่หมื่นแล้ว แพงแพงมากเลย เพิ่งตกใจอ่ะทุกคน อันนี้เป็นซูเปอร์มาร์เก็ตที่ใหญ่ที่สุดในหลวงพระบางนะเด้อ นี่ขนาดน้ำยาปรับผ้านุ่มนี่รู้ไหมนะ อันนี้ไหม อันนี้เป็นอ่าผงซักฟอกเป็นแบบน้ำเนาะ ผงซักฟอกเป็นน้ำไม่ใช่
โอ้โหเด้ อ๋อนี่นี่
อ๋อ
อ๋อนี่นี่มันมีมันมีไล่ซี่ไป
เอา ตัวนั้นแหละ
สาวสี่พัน
เซาสี่พันกีบเป็นบ่
yes
เอาไปเลย
อันนี้สาวหกพันโอซี่สี่นี่ Khaenna ชอบนะ เอาเอาไปซ่อนเลย
เอาไปสองอันเลย
เอาไปเพื่ออีแม่ได้แล้วก็ไว้ใต้ในห้องเขาได้เนาะ
เอาไปเพื่ออีเมแดอืมโอเค
สาวสี่พันกับสาว
เท่าไหร่เซาสี่พัน
อันนี้สาวหกพันจะแพงกว่าตัวนี้สองพันเก็บ
อ๋อ เอาเลยเอาเลยเอาเลยเออ
เอากระทะได้บ่ เอากระทะคอร์คิง
เอาไปทำไมกระทะ หมูกระทะต้องมีกระทะไหม <laughs> ซื้อกระทะไหม
<laughs>
<laughs>
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวซอกซอกสิ่งสิ่งที่จำเป็น
เออ สิ่งที่จำเป็นเออเอาเอาเอาตัวฉีดมดไปเลยเออ
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตอนนี้เราได้ของแล้วใช่ไหม
ก็ได้แล้วแต่บ่หลายเนาะ
เมื่อไหร่เออยังขาดอะไร
นี่คุณจะเอามาทำไม
น่ารักครับทุกคน
ดูนะ
อืม เอาไว้โชว์
มีดักบินด้วย
ให้โรซ่า
อ่า เอาแล้วนะทุกคนอ่าหลังจากที่ว่าเราซื้อของมานานแล้วนะเราก็อยากจะ อ่าซื้อของให้โรชานะเพราะว่าผมผมผมได้ยินว่าพี่ พี่โคล่าอ่าจะซื้อของให้ไหมผมแนะนำนะเป็นตัวนี้นะ
เออเอาแนะนำมา
สามตัวนั้นนี่ก็คือมันมันจะมีเรือนะเรือดำน้ำ
ฮะ
<laughs> เรือนะแล้วก็รถ
รถรถรถถัง
รถรถรถถังแล้วก็อ่าเครื่องบิน
เออเครื่องบิน อืม
แล้วก็รถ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 ซานั่นเองนะไม่รู้ แย่เลยแต่ว่าหัวมันจะเป็นไดโนเสาร์นะทุกคน ทุกคนว่าตัวไหนเหมาะนะแต่ว่า ราคาก็
อ๋อแสนสามสิบพันกีบ
แสนแสนสามสิบพันก็ถือว่าแพงนะ
อ่า ซื้อให้น้องซะ
แสน
อ่าอันนี้เป็นผมซื้อเนาะ
งั้น
ผมซื้อให้น้องก็ได้ อ่า
แต่ขนาดจะเลือกนะขนาดขนาดเลือกตัวนี้
เออเลือกให้แค่นาเลือกอ่าแต่ว่าผมซื้อเอง
เอา เอาตัวที่แพงกว่านิดนึงนะ คุณภาพจะดีนิดนึง
อืมคุณภาพจะดีเนาะ ตัวนี้อ่ะตัวนี้
เพราะว่าผมไม่ได้จ่ายนะทุกคน
เอออ่ะ
ผมผมเป็นคนเลือกโอเคอ่าพี่โคลาจ่ายนะเอาตัวนี้นะ
คนจ่ายอยู่ไหน ตัวนี้
โรซ่าเห็นไหม
โรซ่า
เออ
อืม
ถูกใจไหม
อันนี้ของโรซ่า ถูกใจ ถูกใจ เออ เอา
อ่าอ่ามีน้องชายคนเดียวเนาะ
เราจะไปเซอร์ไพรส์น้องที่บ้านเลยนะ
เออคุณมีสองคนแต่ผมมีคนเดียวโอเค
โอเค <laughs>
ดีนะคุณมีน้องชายสองคน เอาแล้วนะทุกคนเราก็มาแล้วนะ มาดูโซน โซนอาหารนะทุกคน อืม โยเกิร์ตนะเริ่มต้นก็ สาวเก้าพันกีบนะครับ
โยเกิร์ต
รวมๆเป็นเงินลาวนะ ราคาก็
เศร้าเก้าพันกีบ
สาวเก้าพันกีบ ถือว่า ถ้าคิดนะ แพงครับ
แพงว่ะ
แพง
เออมาดูผักสดไหมเนี่ยผักสด บ้านนอกเข้าเมืองเป็นอย่างเงี้ย โอ้โห ผักอะไรเยอะ ไม่ใหญ่จัง
หืม
หัวหอมวะนี่
เออสามพันกีบ
หัวผักบัวเศร้าพันกีบโอ้หาเห็นแล้วเกิดมา
โอเค
อันนี้มันยังนี่
ขออีกวันนี้
บ่ฮู้คือกัน
สามพันกีบ
อือหือแพงแพง
เดี๋ยว เอาแบบเอาแบบบ้านๆเราเลย
โอ้บ้านบ้านเฮานี่ปลูกสบายเลยตัวนี้นะ
หกพันกีบ
อ๋อมันบ้านเฮาขายนี่ประมาณพันสองพันกีบนึง
พันกีบพันกีบ
โอ้แพงอีหลีแพงอีหลี
เดี๋ยวเดี๋ยวมาดูดิมาดูดิ
บักกะหล่ำปี
กระลำปี
หัวหนึ่ง
สิบห้าพัน
สิบห้าพันกีบเบิ่งไหมหาเนี่ย
โอ้โหดูทุกคน
<laughs> นี่พวกแครอทอะไรแครอทเยอะแยะเลยทุกคน
ที่ว่าสองสามพันกีบนะ
ของแพงจริงๆหมักแตง
เดี๋ยวเดี๋ยวมาดูดิ หมักแตง
<laughs> สองลูกแปดพันกีบ
แปดพันกีบ
แต่ว่าเป็นสดสดนะของสดสดเลย
อ่าสดสด
เย็น
อ่ากระสดคือกันอยู่พุ่นกระสดคือกัน พริกนะทุกคน
พริกโอ้พริกไอ้อีแม่อีแม่อีแม่ปลูกที่สวนมักหลายๆตัวนี้
แปดพันกีบ แปดพันกีบ
แปดพันกีบเนาะนี่มะเขือเทศ
โอ้คันได้ดีแบบนี้เอามาขาย
อืมเอามาขายดีเลย
เอามาขายอยู่ตัวเมืองก็ดี
ส่งในเมืองอะ
โอ้โหโอ้โหโอ้ซูเปอร์ซี โอ้โหแพงนะทุกคนแพงจริงๆเกินที่คาดไว้นะทุกคน เอาละไม่เอาละไม่เอาละ
อ่ะ
คือโซนโซนผักนี่เราไปซื้ออยู่ตลาดดีกว่านะทุกคน
อืม
แนะนำนะ อืม เดี๋ยวเดี๋ยวมาโดน
งาม
โอเคนะทุกคนเราก็ได้อ่าของเยอะพอสมควรนะวันนี้ก็ดีใจนะทุกคน อ่าจะเอาไปให้
อืม
อ่า มียาของคุณพ่อด้วย แล้วก็ น้ำยาปรับผ้านุ่มนะ แล้วก็ของของใช้เล็กๆน้อยๆนะที่จำเป็นนะ เราเราจะซื้อในสิ่งที่จำเป็นแต่ แต่นี่ไม่ได้จำเป็นสำหรับพวกเรานะแต่จำเป็นสำหรับน้องโรซ่านะเพื่อ ไปเสริมสร้างให้สมองเขาเรียนรู้และเล่นกับจินตนาการนั่นเองนะครับทุกคน
เออ
นาน Khaenna ช่างพูดนะอ่าฮะ โอเคนะครับ หวังว่าทุกคนจะมีความสุขในคลิปนี้นะครับ และก็ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมช่องของ Khaenna อีกครั้งนะครับ ขอบคุณครับ